อ่าอ่ะลืมไปเมื่อกี้ลืมอีกท่าหนึ่งลืมสอนนะอ่าท่าดึงคอนะท่าดึงคออ่าดึงคอนี่อ่าอ่าไปสบายแล้วก็ผ้าขาวม้าที่เราซื้อไปเนี่ยหรือว่าไม่ซื้อก็ไม่มีก็ไปหาคุณแอนนี่ได้นะไปยืมหรือว่าไปหาซื้อได้นะเอาเป็นที่ระลึกมีโลโก้ด้วยใช่แผ่นนี้ป่ะแผ่นนี้มีโลโก้ไหม
อาจารย์ให้ถ่วงไหมครับ
นะเอามีมีโลโก้สแกนโลโก้จะมาไปด้วยนะเอาไว้รัดเอวรัดอะไรก็ได้แต่อย่าไปผูกคอตายนะเดี๋ยวจะมายุ่งเลยอ่า
ให้ถ่วงไหมอาจารย์
อ่าไม่ต้องห่วงก็ได้ไม่เป็นไรเสร็จแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะมาจะอันนี้นะจะมัดแบบนี้จะดึงแบบนี้นะอ่าแต่พอดีตอนหลังเนี่ยมันเจ็บตรงตรงแก้มนะเราก็เลยมัดอะไรนะมัดตรงนี้อ่าถามจะกดขาด้วยไหมดีนะถ้ากดขาด้วยก็จะมีแรงขึ้นแต่ถ้าไม่หุ่นอย่างเงี้ยร้อยสี่สิบกิโลจะมาแล้วเราดึงไม่ไปอยู่แล้วนะไม่ต้องกดก็ได้นะแต่เราเป็นวิธีแต่ถ้าใหม่ๆไม่ต้องกดก็ได้นะถ้านี้แล้วก็เอารัดลงคางให้แน่นๆแล้วก็นะอ่าเขย่าเขย่าดูว่าเขาเก่งไหมเขาไม่เก่งหนึ่งสองสามเออถึงไหมถึงไหนไหม
ถึงครับ
ถึงเอวนั่งครุบเลยนะ
ถึงสมองนะครับ
ถึงสมองเลยนะอันนี้เป็นท่าสุดท้ายสอนวันนี้แต่ว่าเวลาเราไปฝึกคออกเอวอะไรหมดแล้วเนี่ยเรากลับมาเป็นท่าแรกอ่างงไหมเราจะดึงคอครุบแล้วก็เราก็จะดัดกระดูกอ๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กเสร็จเดี๋ยวจะเสร็จเดี๋ยวเสร็จแป๊บแล้วก็มาจับทางท่านี้สบายสบายอย่าเกร็งอืมอืมอย่าเกร็งอืมเราก็จะมาจับสามท่านี้อุ๊บไหวไหมเนี่ยเอาข้างเดียวพอละเออเออเออโอ้โหเดี๋ยวตกไปหน่อยนอนตะแคงนอนตะแคงตะแคงมาทางนี้ข้างอาตมานี่ถ้าเราไม่ตกเตียงก็อาตมาตกเตียงในงานนะเห็นไหมอืมอ่าโอ้ใส่บิ๊กนะได้โชว์เลยวันนี้
จิ้งจกเลยครับ
กระโดดขึ้นมาอีกข้างหนึ่งอ่ะอ่าค่อยๆหมุนหมุนไปข้างล่างนะอ่าสำหรับของคุณเปียกนะต่อไปต้องสั่งเตียงพิเศษเตียงอันสมาเล็กไปละอันนี้โอ้จะมาเสียวนะดูนะนี่เหมือนกันนะแกนะอันนี้สองโอเคอ่ะลุกขึ้นได้แล้วมันมาก